ประมาณสี่สิบนาทีต่อมารถของพวกเขาก็มาจอดที่หน้าอาคารเก่าโทรมในย่านเมืองเก่าภายใต้การนำทางของมู่หวั่นชิง เฉินผิงอันและจ้านหวางเดินเข้าสู่ตัวอาคารและเดินขึ้นบันไดสภาพแวดล้อมที่เห็นทำให้เฉินผิงอันต้องขมวดคิ้วเล็กน้อย ชุมชนแออัดที่เต็มไปด้วยขยะอาคารเก่าทรุดโทรมทางเดินมืดมิดไร้แสงไฟกองระเกะระกะไปด้วยข้าวของเก่าๆและบันไดที่สกปรก รวมถึงกลิ่นเหม็นอับที่ตลับอวนในทางเดินทั้งหมดนี้บอกเล่าเรื่องราวให้เฉินผิงอันได้รับรู้ว่าหลายปีที่ผ่านมามู่หว่านชิงต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเพียงใด เมื่อทุกคนเดินขึ้นไปถึงชั้นดาดฟ้าและหยุดเดินภาพตรงหน้าทำให้เฉินผิงอันรู้สึกโกรธจัด ประตูเหล็กขึ้นสนิมถูกพ่นด้วยสีแดงเต็มไปหมดมีถ้อยคำหยาบคายเขียนไว้เช่นหนังแพทยา ใครเป็นคนทำ เฉินผิงอันถามด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำแต่ภายในใจกลับลุกโชนไปด้วยความโกรธ มู่หว่านชิงไม่ได้ตอบคำถามเธอหยิบกุญแจออกมาไขประตูแล้วเชิญเฉินผิงอันกับจ้านหวางเข้าไปข้างใน เมื่อเทียบกับความโกรธเกรี้ยวของเฉินผิงอันแล้วเธอกลับดูสงบนิ่งกว่ามากเพราะเธอชินชากับเรื่องพวกนี้เสียแล้ว เมื่อมองดูห้องที่มีขนาดไม่ถึงสี่สิบตารางเมตรข้าวของเครื่องใช้เก่าๆและโซฟาขาดขาดที่มีสปริงโผล่ออกมาเฉินผิงอันก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วด้วยความสะเตือนใจ ขอโทษด้วยนะคะที่ฉันมาช้า ท้ายที่สุดความขมขื่นและความรู้สึกผิดมากมายในใจของเขาก็กลั่นออกมาเป็นประโยคนี้ ในใจของเฉินผิงอันคิดว่าหากเขาตามหามู่หวั่นชิงเจอก็คงไม่ต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะรุ่นพี่ๆก็รู้สถานการณ์ของฉันดีชีวิตแบบนี้สำหรับฉันถือว่าดีมากแล้วอย่างน้อยก็ยังมีข้าวกินจนอิ่ม เพียงแต่ที่บ้านไม่มีผลไม้ไว้ต้อนรับพี่เลยสิ่งเดียวที่พอจะเลี้ยงพี่ได้ก็มีแค่น้ำเปล่าเท่านั้น มู่หว่านชิงพูดพลางหยิบแก้วสะอาดออกมาแล้วรินน้ำให้เฉินผิงอันและจ้านหวางด้วยตัวเอง เมื่อมองแก้วน้ำเปล่าตรงหน้าเฉินผิงอันรู้สึกปั่นป่วนในใจ ในบรรดาลูกศิษย์สาวที่เขาเคยช่วยเหลือมู่หว่านชิงมีชะตากรรมที่น่าสงสารที่สุดเธอถูกทิ้งตั้งแต่เกิด ครอบครัวที่รับเลี้ยงเธอก็ทารุณกรรมสารพัดมองเธอเป็นทาสรับใช้เพียงแค่ไม่พอใจนิดหน่อยก็ทุบตี ดังนั้นมู่หว่านชิงจึงหนีออกจากบ้านจนกระทั่งได้มาพบกับเฉินผิงอัน แต่ก็เพราะประสบการณ์เหล่านี้ทำให้มู่หว่านชิงเป็นลูกศิษย์ที่รู้ความที่สุดว่านอนสอนง่ายที่สุดอ่อนโยนที่สุดขยันที่สุดและรู้จักใส่ใจผู้อื่นที่สุดในบรรดาคนที่เฉินผิงอันเคยช่วยเหลือ ดังนั้นในใจของเฉินผิงอันมู่หว่านชิงจึงเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดเช่นกัน ทำไมเธอถึงใช้ชีวิตลำบากขนาดนี้แล้วตัวหนังสือข้างนอกนั่นใครเป็นคนเขียน ในเวลานี้ใจของเฉินผิงอันเต็มไปด้วยความสงสัยเพราะด้วยความรู้และนิสัยขยันขันแข็งของมู่หว่านชิงชีวิตถึงจะไม่ร่ำรวยแต่ก็ไม่น่าจะยากจนข้นแค้นขนาดนี้ หลังจากแยกทางกับพี่น้องคนอื่นๆฉันก็กลับมาที่จินโจวทำงานหาเลี้ยงชีพไปพร้อมกับตามหาพ่อแม่ที่แท้จริง ตอนแรกชีวิตก็พออยู่ได้ถึงจะไม่รวยแต่ก็ไม่ต้องกังวลอะไร จนกระทั่งวันหนึ่งบ้านของฉันถูกขโมยของมีค่าและเงินไปจนหมด ประจวบเหมาะกับสัญญาเช่าบ้านหมดอายุพอไม่มีเงินฉันก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนร่วมงานให้กู้เงินหนึ่งหมื่นหยวน แต่ฉันไม่คิดเลยว่าจะถูกเพื่อนร่วมงานคนนั้นหลอกคนที่ให้กู้เงินคือแฟนของเธอซึ่งอาชีพหลักของเขาคือปล่อยเงินกู้นอกระบบด้วยดอกเบี้ยโหด ตอนนั้นฉันคิดจะพึ่งกฎหมายแต่ยังไม่ทันถึงสถานีตำรวจก็ถูกแฟนของเธอดักไว้แถมยังขู่เอาชีวิต พูดถึงตรงนี้มู่หวานชิงก็หยุดชะงักน้ำตาไหลพราก ตอนแรกฉันก็คิดจะสู้ฉันคิดว่าพวกเขาคงไม่กล้าทำอะไรฉันจริงๆแต่ฉันประเมินพวกเขาต่ำไป มู่หวานชิงพูดพลางถลกแขนเสื้อและคอเสื้อขึ้นเผยให้เห็นรอยแผลเป็นจากการถูกบุหรี่จี้ที่แขนขาวผ่องและรอยมีดบาดที่ไหปลาร้า ตอนนั้นฉันกลัวมากกลัวแทบตายพวกเขายังบอกอีกว่าถ้าไม่เชื่อฟังจะทำลายโฉมหน้าของฉัน และยังบอกอีกว่าต่อให้แจ้งตำรวจก็ไร้ประโยชน์เพราะพวกเขาเป็นคนของแก๊งมังกรดำดังนั้นฉันจึงต้องแบกรับหนี้นอกระบบก้อนนั้น ในห้องเช่าเก่าๆเฉินผิงอันขมวดคิ้วถามด้วยความโกรธแค้น ข้าตั้งแต่นั้นมาทุกเดือนพวกเขาจะยึดเงินเดือนของฉันไปแปดส่วน มู่หวานชิงก้มหน้าซ่อนสีหน้าแล้วถามอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวว่ารุ่นพี่คะพี่คิดว่าฉันขี้ขลาดไหม แน่นอนว่าไม่ในสายตาพี่เธอเป็นคนที่เข้มแข็งและรู้ความที่สุดเสมอ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าเธอเผลอๆอาจจะยืนหยัดมาถึงตอนนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำเฉินผิงอันปลอบโยนมู่หวานชิงอย่างอ่อนโยนแล้วถามต่อ ถ้าเธอจ่ายเงินตลอดทำไมพวกเขาถึงยังมาเขียนคำพวกนั้นที่หน้าประตูอีกล่ะ นั่นเป็นเพราะเมื่อไม่นานมานี้พวกเขาบังคับให้ฉันไปทำงานเป็นเด็กนั่งดริ้งที่คาราโอเกะงูทอง แต่ฉันปฏิเสธเพื่อความอยู่รอดฉันทนลำบากได้แต่ฉันไม่มีวันยอมสูญเสียศักดิ์ศรีของตัวเองเด็ดขาด ดังนั้นหลังจากที่ฉันขู่ว่าจะฆ่าตัวตายพวกเขาก็ไม่บังคับฉันอีกแต่ก็ไม่ยอมปล่อยฉันไป เมื่อพูดถึงเรื่องนี้มู่หวานชิงที่ดูอ่อนแอมาตลอดกลับดูเด็ดเดี่ยวขึ้นมาทันที คาราโอเกะงูทองงั้นเหรอเฉินผิงอันแค่นหัวเราะในใจ จากนั้นเขาก็ยิ้มและให้สัญญากับมู่หวานชิง วางใจเถอะพี่หาเธอเจอแล้วพี่จะไม่ยอมให้เธอต้องเจอเรื่องอยุติธรรมอีกต่อไป เรื่องของแก๊งมังกรดำและหนี้ก้อนนั้นพี่จะจัดการให้เธอเอง ส่วนพ่อแม่ที่แท้จริงของเธอพี่ก็จะช่วยตามหาให้ พี่คะแก๊งมังกรดำไม่ใช่คนที่จะไปตะแยได้ง่ายๆนะคะอิทธิพลของพวกเขากว้างขวางมาก ช่างเถอะค่ะฉันจะพยายามหาเงินใช้หนี้เอง ถึงแม้มู่หวานชิงจะทนทุกข์มามากพอแล้วแต่เธอก็ไม่อยากให้เฉินผิงอันต้องมาเสี่ยงอันตรายเพราะเธอ วางใจเถอะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่เอง เฉินผิงอันไม่ได้รีบอธิบายอะไรเพราะสถานะของเขาในตอนนี้ต่างจากเมื่อก่อนมากต่อให้พูดไปมู่หวานชิงก็คงยากที่จะเข้าใจในทันที ดังนั้นเขาจึงค่อยๆลุกขึ้นเดินไปที่ห้องครัวมองดูอุปกรณ์ทำอาหารที่ยังสะอาดสะอ้านและเป็นระเบียบแล้วพูดว่า ไปซื้อกับข้าวกันเถอะเดี๋ยวพี่จะทำของอร่อยให้กิน จริงเหรอคะมู่หวานชิงดีใจมาก สมัยก่อนตอนที่ได้รับความช่วยเหลือจากเฉินผิงอันเธอเคยได้กินข้าวฝีมือเขาตอนนี้จะได้กินอีกครั้งมู่หวานชิงรู้สึกเหมือนเหตุการณ์เพิ่งผ่านไปเมื่อวาน ทั้งสามคนเดินลงไปซื้อของที่ตลาดใกล้ๆด้วยกัน ย่านเมืองเก่าค่อนข้างทรุดโทรมคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่เป็นคนแก่แต่ก็เพราะคนแก่ช่างเลือกผักที่นี่เลยสดมาก พี่คะฉันอยากกินซาลาเปา มู่หวานชิงมองร้านขายเนื้อหมูข้างทางแล้วพูดด้วยน้ำเสียงออดอ้อน ได้สิเดี๋ยวพี่ห่อให้กินเอง เฉินผิงอันยิ้มรับแล้วหันไปบอกคนขายว่ารบกวนบดหมูให้หน่อยครับเอาแบบติดมันเยอะๆนะ พี่คะไม่คิดเลยว่าพี่ยังจำได้ว่าฉันชอบกินมันหมู ความอบอุ่นสายหนึ่งไหลผ่านหัวใจมู่หวานชิงดวงตาของเธอคลอไปด้วยน้ำตา แน่นอนว่าต้องจำได้จะลืมได้ยังไงล่ะ เฉินผิงอันยิ้มเรื่องราวของลูกศิษย์ทั้งเจ็ดคนมีหลายเรื่องที่เขาจำได้ขึ้นใจเสมอ นี่มันนางหนูมู่หวานชิงไม่ใช่เรื่องเงินดอกเบี้ยเดือนนี้ยังขาดอีกตั้งหลายพันไม่ไปทำงานแต่มีหน้ามาซื้อกับข้าวแถวนี้เนี่ยนะ ทันใดนั้นชายท่าทางนักเลงกับผู้หญิงที่แต่งตัวโป๊เปลือยแต่งหน้าจัดแต่ก็ยังดูไม่สวยเดินตรงเข้ามา เมื่อสองคนนี้ปรากฏตัวไม่ว่าจะเป็นคนขายหมูหรือพ่อค้าแม่ค้าและคนซื้อของรอบๆต่างพากันทำสีหน้าโกรธแค้นแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ บางคนที่ขี้ขลาดไม่อยากมีเรื่องถึงกับก้มหน้าหลบสายตาเงียบๆส่วนมู่หวันชิงพอเห็นสองคนนี้ใบหน้าของเธอก็เต็มไปด้วยความโกรธและความหวาดกลัวทันที สองคนที่เธอเล่าให้ฟังเมื่อกี้คงเป็นพวกมันสินะ เฉินผิงอันเดาตัวตนของคนทั้งสองได้ทันทีมู่หวานชิงพยักหน้า ฉันก็สงสัยว่าทำไมวันนี้เธอไม่ไปทำงานที่แท้ก็ไปหาแมงดามาเกาะนี่เอง ไอ้นักเลงมองเฉินผิงอันตั้งแต่หัวจรดเท้าพอเห็นว่าเขาแต่งตัวไม่หรูหราก็ยิ้มเยาะ มู่หวานชิงเธอนี่มันโง่จริงๆสวยขนาดนี้ดันไปคว้าไอ้กระจอกจนๆมาทำผัว ไม่เกี่ยวกับพี่เขาเงินนี่เดี๋ยวพี่ชายฉันจะหามาคืนให้รุ่นพี่ขยับไปสนใจพวกเขาเลยเราไปกันเถอะ มู่หวานชิงต่อกลับด้วยความโกรธแล้วดึงมือเฉินผิงอันจะเดินหนี พี่เจาะดูสินางเด็กนี่มันกล้าดีนะ หรือว่าเราจะจับมันมัดตอนนี้เลยแล้วพาไปส่งที่คาราโอเกะงูทองของพี่ชายฉันดูสิว่ามันจะยังกล้าปากดีอีกไหม ผู้หญิงที่พูดขึ้นมาคือเพื่อนร่วมงานที่หลอกให้มู่หวานชิงกู้เงินนอกระบบชื่อว่าเซินเหมย ฉันว่าที่เธอพูดก็มีเหตุผลมู่หวานชิงตามฉันมาดีๆแค่เธอยอมไปทำงานที่ร้านคาราโอเกะของเจ้ามั่งพี่ชายฉัน นอกจากหนี้สินเก่าจะถูกยกเลิกแล้วรายได้ของเธอก็จะเพิ่มขึ้นอีกเยอะ ทำไมต้องปฏิเสธด้วยอีกอย่างด้วยหุ่นและหน้าตาของเธอแค่ยอมถอดเสียหน้าไหนจะไม่หลงบ้าง ไม่แน่ว่าต่อไปฉันอาจจะต้องเรียกเธอว่าพี่สะใภ้ก็ได้นะ ไอ้นักเลงที่ถูกเรียกว่าพี่เจาะยิ้มอย่างหื่นกระหายพูดจาหวานล้อมมู่หวานชิง บอกให้มันหุบปาก หุบปากไปตลอดกาล อีกฝ่ายดูถูกมู่หวานชิงซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เฉินผิงอันที่ยืนอยู่ข้างๆเดือดดาลรังสีสังหารประตูขึ้นในดวงตา เดิมทีเฉินผิงอันตั้งใจจะหาเวลาไปจัดการพวกที่ทำร้ายมู่หวานชิงทีหลังไม่นึกว่าพวกมันจะรนหาที่ตายมาถึงตรงหน้า งั้นก็อย่าหวังว่าจะได้เห็นวันพรุ่งนี้ รับทราบครับ จั่นหวางตอบกลับเสียงเย็นทันทีที่สิ้นเสียงเขาก็ไปปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าไอ้เจ้า อะไรวะอยากมีเรื่องกับข้าเหรอ เจาะเห็นดังนั้นก็ทำหน้าดูถูกเขาเป็นน้องชายของเจ้ามังหัวหน้าสาขาของแก๊งมังกรดำในจินโจว ถึงจะไม่ใช่คนใหญ่คนโตระดับสูง แต่ในย่านเมืองเก่านี้เขาก็เป็นขาใหญ่จะเรียกว่าอันธพาลครองถิ่นก็ได้ เขาไม่ได้เห็นเฉินผิงอันและจั่นหวางอยู่ในสายตาเลย แต่จั่นหวางมองเขาด้วยสายตาเหยียดหยามแล้วบีบคอเจ้าเลี่ยอย่างไม่ลังเล ไอ้เวรปล่อยกูนะไม่งั้นกูฆ่ามึงแน่กล้ามีเรื่องกับกูกูรับรองว่าพวกมึงไม่ได้เดินออกจากย่านเมืองเก่าแน่ เจาะเลี่ยไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะกล้าลงมือกับตนเขาตะโกนดิ้นรนสุดชีวิตแต่แรงของจั่นหวางไม่ใช่สิ่งที่เจาะเลี่ยจะต้านทานได้ สำหรับเสียงโวยวายของอีกฝ่ายจั่นหวางไม่ได้ใส่ใจเพราะอีกเดี๋ยวอีกฝ่ายก็คงจะส่งเสียงไม่ได้อีกแล้ว ทันใดนั้นจั่นหวางก็ออกแรงบีบได้ยินเสียงกระดูกกลั่นเบาๆกล่องเสียงและเส้นเสียงของเจาะเลี่ยถูกทำลายทันทีครั้งนี้จั่นหวางลงมืออย่างรู้น้ำหนักทำให้เจาะเลี่ยพูดไม่ได้แต่ไม่ถึงตาย ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้เจาะเลี่ยตะเหลือกเหงื่อแตกพลั่กตัวกระตุกส่งเสียงออกมาไม่ได้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาสัมผัสได้ถึงความสิ้นหวังยิ่งดิ้นรนรุนแรงขึ้นแต่ไม่ว่าจะดิ้นยังไงก็ไม่สามารถสะเทือนมือของจั่นหวางได้เลย มึงอยากตายหรือกล้าลงมือกับพี่เจาะเชื่อไหมว่าเดี๋ยวพวกมึงได้ตายอยู่ที่นี่กันหมด เซินเหมยเห็นว่าอีกฝ่ายไม่ยอมปล่อยเจาะเลี่ยก็กรีดร้องโวยวาย ไม่ต้องรีบนี่ของเธอเพิ่งจะเริ่มคิดบัญชี เฉินผิงอันจูงมือมู่หวานชิงเดินสาวเท้าเข้าไปหาเซินเหมย หวานชิงตอนนี้เธออยากจะจัดการกับมันยังไงก็ได้ เฉินผิงอันไม่รีบลงมือแต่มอบสิทธิการตัดสินใจให้มู่หวานชิง จัดการยังไงดี มู่หวานชิงรู้สึกสับสนเล็กน้อยถึงในใจจะเกลียด มู่หวานชิงเธอก็แค่ลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่ เซินเหมยพูดใจเหยียดหยามด้วยความสะใจ เพีย ยังไม่ทันที่เซินเหมยจะพูดจบเฉินผิงอันก็ตบหน้าเธอฉาดใหญ่ ไม่ได้ยินที่ลูกศิษย์ฉันบอกหรือไงเธอสั่งให้หุบปาก เฉินผิงอันพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา แกกล้าตบฉันหรือฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่คอยดูเถอะฉันจะเรียกคนมาจัดการ เซินเหมยกุมหน้าที่บวมเป่งรีบหยิบโทรศัพท์โทรหาเจ้ามั่งพี่ชายของเจาะเลี่ย ฮัลโหลพี่คะรีบมาที่ตลาดเมืองเก่าเร็วเข้าเจาะเลี่ยถูกตีพวกมันตบฉันด้วย เซินเหมยฟ้องปลายสายทั้งน้ำตา อะไรนะมีคนกล้าลองดีกับพวกเราในถิ่นเมืองเก่าเหรอรอเดี๋ยวกูจะรีบไป เสียงตะคอกด้วยความโกรธดังลอดออกมาจากโทรศัพท์ก่อนจะวางสายไป พี่ชายฉันกำลังจะมาแล้วพวกแกอย่าหวังว่าจะหนีรอด เซินเหมยชี้หน้าด่าทอเฉินผิงอันและมู่หวานชิงราวกับคนบ้า พ่อหนุ่มเนื้อหมูบดได้แล้ว คนขายเนื้อส่งถุงหมูให้เฉินผิงอันแล้วกระซิบเตือนด้วยความหวังดี ผมเห็นคุณเป็นคนดีเลยอยากเตือนรีบหนีไปเถอะเจ้ามั่งคนนั้นไม่ใช่คนที่เราจะไปตะแยได้ เซินเหมยที่ยืนอยู่ใกล้ๆได้ยินเขาก็หันมาตะคอกใส่คนขายเนื้อ ไอ้คนขายหมูบ้าแกอยากลองดีหรือไงไม่อยากขายของที่นี่แล้วใช่ไหม เฉินผิงอันรำคาญเสียงโวยวายจึงตวาดกลับไปเสียงดัง หนวกหู แววตาของเขาเต็มไปด้วยรังสีสังหารทำเอาเซินเหมยสะดุ้งโหยงและหุบปากเงียบทันที ขอบคุณที่เตือนครับพี่ชายแต่พวกผมไม่กลัวหรอกพี่กลับไปขายของเถอะ เฉินผิงอันหันมาขอบคุณคนขายเนื้อ คนขายเนื้อได้แต่ถอนหายใจแล้วเดินจากไปพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วย ประมาณสิบห้านาทีต่อมาเสียงรถเบรกดังสนั่นที่หน้าทางเข้าตลาด รถตู้หลายคันจอดเทียบท่าชายวัยกลางคนสวมสร้อยทองคาดซิก้าเดินลงมาด้วยท่าทางดุดัน ตามหลังมาด้วยลูกน้องนับยี่สิบคน เมื่อเห็นคนกลุ่มนี้พ่อค้าแม่ค้าต่างพากันรีบปิดร้านหนี เซินเหมยรีบวิ่งเข้าไปฟ้องเจ้ามั่งทันที พี่ใหญ่ไอ้พวกนี้แหละที่ทำร้ายเจาะเลี่ยนางมู่หวันชิงมันพาผู้ชายมาทำร้ายพวกเรา เจ้ามั่งมองหน้าเฉินผิงอันแล้วใส่ยยิ้ม มู่หวานชิงเธอนี่ไม่รู้จักรักษาน้ำใจเลยนะฉันชวนไปทำงานดีๆไม่ชอบ ดันไปหาแมงดามาเลี้ยงซะได้ ปากดีนักนะพวกขยะ เฉินผิงอันพูดสวนกลับด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ไอ้หนูน้องชายฉันอยู่ไหนมึงทำอะไรมัน เจ้ามั่งเดินพุงพลุยเข้ามาถามหาเจาะเลี่ย จั่นหวางคืนมันไป เฉินผิงอันสั่งสั้นๆรับทราบ จั่นหวางยิ้มเหี้ยมเกรียมแล้วโยนร่างของเจาะเลี่ยที่หิ้วอยู่ไปทางเจ้ามั่ง เจ้ามั่งรับร่างน้องชายไม่ทันโดนทับจนล้มกลิ้งไปกับพื้น ลูกน้องต่างพากันตกตะลึงในพละกำลังของจั่นหวาง พวกโง่ยืนบื้ออยู่ทำไมรีบมาช่วยกูสิ เจ้ามั่งตะโกนด่าลูกน้อง หลังจากลูกน้องช่วยพยุงขึ้นมาเจ้ามั่งก็รีบดูอาการน้องชาย แต่เจาะเลี่ยทำได้แค่ส่งเสียงอือๆในลำคอเพราะพูดไม่ได้แล้ว ไอ้สารเลวมึงทำน้องกูเป็นไปเหรอเรื่องนี้ถ้าไม่จ่ายค่าเสียหายมาสิบแปดล้านกูจะฆ่าพวกมึงให้หมด เจ้ามั่งคำรามด้วยความโกรธจัด วางใจเถอะมันแค่ปากเสียผมเลยทำให้มันพูดไม่ได้ไปตลอดชีวิต และจุดจบของคุณก็คงไม่ต่างกันเผลอๆอาจจะหนักกว่าด้วย เฉินผิงอันพูดด้วยน้ำเสียงที่หมดความอดทน เจ้ามั่งได้ยินดังนั้นก็เดือดดาลสั่งให้ลูกน้องรุมจัดการทันที จัดการพวกขยะไม่ต้องออมมือ เฉินผิงอันสั่งจั่นหวาง รับทราบ จั่นหวางพุ่งตัวเข้าใส่กลุ่มนักเลงราวกับเสือร้ายในฝูงแกะ เสียงหมัดเท้าเข่าศอกดังสนั่นหวั่นไหว เพียงไม่ถึงหนึ่งนาทีลูกน้องของเจ้ามั่งก็นอนร้องโอดโอยเกลื่อนพื้น เจ้ามั่งและเซินเหมยยืนตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวไม่คิดว่าจ้านหวางจะเก่งกาจขนาดนี้ ทันใดนั้นเจาะเลี่ยที่นอนอยู่บนพื้นก็คว้าไม้หน้าสามพุ่งเข้าใส่มู่หวานชิงหมายจะจับเป็นตัวประกัน เขาหวังจะใช้เธอเป็นข้อต่อรองเพื่อหาทางรอด แต่ทันทีที่เขาก้าวเท้าจ้านหวางก็มาปรากฏตัวอยู่ด้านหลังเขาแล้ว ให้มันหายไปซะ เสียงสั่งตายของเฉินผิงอันดังขึ้น รับทราบ จ้านหวางปล่อยหมัดกระแทกเข้าที่หน้าอกของเจาะเลี่ยอย่างจัง ออก เจาะเลี่ยกระอักเลือดออกมาคำโตก่อนจะล้มลงขาดใจตายคาที่ จ้านหวางเตะศพของเจาะเลี่ยไปทางเซินเหมยแล้วกลับมายืนสงบนิ่งข้างหลังเฉินผิงอัน เซินเหมยกรีดร้องด้วยความสยดสยองเจ้ามั่งหน้าซีดเผือดเหงื่อไหลพราก เขาไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะกล้าฆ่าคนกลางวันแสกๆแบบนี้ รุ่นพี่คะเพื่อนพี่ฆ่าคนแล้ว มู่หวานชิงถามด้วยความตกใจกลัว มันสมควรตาย เฉินผิงอันตอบเสียงเรียบ ตั้งแต่เกิดเรื่องกับลูกสาวเขาตระหนักดีว่าการใจอ่อนกับศัตรูคือภัยร้ายต่อคนที่เขารัก รุ่นพี่คะเราหนีกันเถอะถ้าตำรวจมาฉันจะรับผิดแทนที่เอง มู่หวานชิงพยายามดึงมือเฉินผิงอัน ไม่ต้องรีบยังเหลืออีกสองคนที่ต้องจัดการ เฉินผิงอันมองไปที่เจ้ามั่งและเซินเหมย สายตาที่มองมาเหมือนนักล่าจ้องอย่าทำให้ทั้งสองคนเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้น พี่ใหญ่ช่วยฉันด้วยสิ เซินเหมยรีบไปหลบหลังเจ้ามั่ง เจ้ามั่งที่กลัวตายสุดขีดผลักเซินเหมยไปข้างหน้าทันที ลูกพี่ครับนางนี่เป็นต้นเหตุทั้งหมดผมแค่โดนหลอกมา ผมยกมันให้ลูกพี่จัดการเลยขอแค่ปล่อยผมไป ไอ้เลวเจ้ามั่งแกกล้าหักหลังฉันหรือฉันเป็นน้องสะใภ้แกนะ เซินเหมยกรีดร้องด่าทอ น้องสะใภ้อะไรน้องกูตายไปแล้วมึงมันก็แค่คนอื่น เจ้ามั่งตบหน้าเซินเหมยแล้วหันมาคุกเข่าอ้อนวอนเฉินผิงอัน เซินเหมยร้องให้โฮหันไปกราบขอขมามู่หวานชิง หวานชิงฉันผิดไปแล้วยกโทษให้ฉันเถอะนะ เธอไม่ได้สำนึกผิดหรอกเธอแค่กลัว เฉินผิงอันพูดดักคอ รุ่นพี่คะให้ฉันจัดการเธอได้ไหม มู่หวานชิงถามขึ้น ได้สิ มู่หวานชิงสูดหายใจลึกแล้วตัดสินใจ เซินเหมยเธอทำฉันไว้เจ็บแสบมากหนี้สินที่เธอโยนมาให้ฉัน ต่อจากนี้เธอต้องไปทำงานใช้หนี้ที่คาราโอเกะงูทองทำงานที่สกปรกที่สุดจนกว่าจะครบ จ้ามั่งฉันจะให้รุ่นพี่ปล่อยคุณไปแต่คุณต้องคุมตัวเซินเหมยให้ทำงานใช้หนี้ ถ้าเธอหนีไปได้คุณต้องรับผิดชอบ ได้ครับได้เลยผมจะเฝ้ามันอย่างดี เจ้ามั่งรับปากทันทีเพื่อเอาตัวรอด ตอนนั้นเองเสียงไซเรนรถตำรวจก็ดังขึ้น รถตำรวจหลายคันวิ่งเข้ามาจอดสวีฉินหัวหน้าตำรวจหญิงก้าวลงมาจากรถ เมื่อเห็นเจ้ามั่งเธอก็ทำหน้าเบื่อหน่ายทันทีแต่พอหันมาเจอเฉินผิงอันเธอกลับทำหน้าไม่พอใจยิ่งกว่า ซวยจริงๆที่ต้องมาเจอนายอีกแล้ว สวีชินพูดเหน็บแนม ผมก็ไม่ได้อยากเจอคุณเหมือนกัน เฉินผิงอันตอบกลับหน้านิ่ง หัวหน้าครับมีคนตาย ตำรวจนายหนึ่งตะโกนขึ้น สวีชินรีบวิ่งไปดูศพเจาะเลี่ยแล้วหันมาจ้องหน้าเฉินผิงอัน ฝีมือนายใช่ไหม ใช่ลูกน้องผมทำเองแต่เป็นการป้องกันตัว เฉินผิงอันยอมรับตรงๆป้องกันตัวจนตายเนี่ยนะ สวีชินไม่เชื่อเธอหันไปคาดคั้นเจ้ามั่ง เจ้ามั่งบอกความจริงมานายไม่ต้องกลัวตำรวจอยู่นี่แล้ว เจ้ามั่งเหลือบมองเฉินผิงอันด้วยความหวาดกลัวแล้วรีบพูดว่า หัวหน้าครับเขาพูดความจริงน้องชายผมมันบ้ามันจะทำร้ายผู้หญิงคนนั้น คุณเฉินแค่ช่วยชีวิตเธอไว้เจาะเลี่ยมันสมควรตายแล้วครับ สวีชินอึ้งไปไม่คิดว่าเจ้ามั่งจะเข้าข้างเฉินผิงอัน คุณตำรวจครับพวกเราเป็นพยานได้สองพี่น้องนั่นจะทำร้ายพวกเขาก่อนจริงๆคนขายเนื้อและชาวบ้านแถวนั้นต่างพากันตะโกนสนับสนุน สวีชินหน้าเสียเธอไม่มีหลักฐานจะเอาผิดเฉินผิงอัน จำไว้ด้วยนะคุณตำรวจอย่าให้อคติบังตาจนความยุติธรรมหายไป เฉินผิงอันทิ้งท้ายไว้ก่อนจะพามู่หวานชิงเดินจากไป หลังจากเหตุการณ์สงบลงเฉินผิงอันพามู่หวานชิงกลับไปส่งบ้านและทำอาหารให้เธอกิน เช้าวันรุ่งขึ้น มีเสียงเคาะประตูห้องพักของเฉินผิงอัน ใคร ผมหลินเผิงจากตระกูลหลินพ่อผมเชิญคุณไปที่บ้าน หลินเผิงพูดด้วยน้ำเสียงหยิ่งโส ไม่ไปไม่ว่าง เฉินผิงอันปฏิเสธทันที แกกล้าปฏิเสธหรือวันนี้แกต้องไปกับฉัน หลินเผิงพุ่งเข้ามาจะคว้าตัวเฉินผิงอัน รนหาที่ตาย จ้านหวังคว้าข้อมือหลินเผิงและบิดอย่างแรง กรอบ เสียงกระดูกหักดังลั่นหลินเผิงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด กลับไปบอกหลินเฉียงถ้าอยากให้รักษาก็หัดมีความจริงใจหน่อย จ้านหวังถีบหลินเผิงกระเด็นออกจากห้องแล้วปิดประตูใส่ หลินเผิงซมซานกลับไปฟ้องพ่อ แต่แทนที่หลินเฉียงจะโกรธแค้นเขากลับตบหน้าลูกชายฉาดใหญ่ ไอ้โง่นั่นมันยอดฝีมือที่แม้แต่ราชาโอสถยังยอมรับ เตรียมรถฉันจะไปเชิญเขาด้วยตัวเอง หนึ่งชั่วโมงต่อมาหลินเฉียงมานั่งรอที่หน้าห้องเฉินผิงอันด้วยความอดทน ในที่สุดเฉินผิงอันก็เปิดประตูออกมา ขอโทษทีเมื่อคืนยุ่งไปหน่อยเลยตื่นสาย ไม่เป็นไรครับคุณเฉินพักผ่อนให้เต็มที่สำคัญที่สุด หลินเฉียงรีบก้มหัวอย่างนอบน้อม เข้ามาคุยกันข้างในสิ ในห้องพักหลินเฉียงคุกเข่าขอร้องให้เฉินผิงอันรักษาโรคประหลาดที่เขากำลังจะเป็นตายเท่ากัน ผมรักษาได้แต่มีข้อแม้ เชิญคุณเฉินว่ามาเลยครับ หนึ่งต้องขอโทษมู่หวั่นชิง สองส่งมอบคัมภีร์อู่ฮวาที่คุณมีมาให้ผมทั้งหมด ข้อแรกไม่มีปัญหาแต่ข้อสอง หลินเฉียงลังเลเพราะคัมภีร์นี้สำคัญต่อตระกูลมาก ชีวิตคุณสำคัญกว่าหรือคัมภีร์สำคัญกว่า เฉินผิงอันถามเตือนสติ ตกลงครับผมยอมแล้ว หลินเฉียงสั่งให้คนนำคัมภีร์มามอบให้ เฉินผิงอันใช้เวลาเพียงสิบนาทีฝังเข็มด้วยวิชาห้าธาตุขับพิษออกจากร่างหลินเฉียงจนหมดสิ้น ควันดำลอยออกมาจากเข็มเงินก่อนจะสลายไป เสร็จแล้ว หลินเฉียงลองเดินลมปราณดูพบว่าร่างกายเบาสบายและพลังกลับคืนมา ขอบคุณท่านเทวดาเฉินบุญคุณนี้ตระกูลหลินจะไม่ลืม หลินเฉียงและบริวารคุกเข่าลงด้วยความศรัทธา จากนี้ไปตระกูลหลินขอฝากตัวรับใช้ท่าน ลุกขึ้นเถอะผมจะโทรตามมู่หวานชิงมารับคำขอโทษ เฉินผิงอันโทรหามู่หวานชิงแต่ปลายสายกลับเป็นเสียงผู้ชาย ฮัลโหลใครครับ ฉันถามว่ามู่หวานชิงอยู่ไหน อ๋อนางนี่เหรอตอนนี้มันอยู่กับฉันกำลังจะมีความสุขกันเลย เสียงหัวเราะชั่วร้ายดังแทรกเข้ามา มู่หวานชิงตะโกนแทรกเข้ามารุ่นพี่อย่ามานะเขาคือซุนเลี่ยง แกเป็นใคร ฉันซุนเลี่ยงคนของตระกูลเฝิงแฟนของมู่หวานชิงจำใส่หัวไว้ ตูตูตูด สายถูกตัดไป เฉินผิงอันกำโทรศัพท์แน่นจนแทบแตกคามือ หลินเฉียงพาผมไปบริษัทมู่หวานชิงเดี๋ยวนี้ ครับท่าน หลินเฉียงรีบนำทางเฉินผิงอันบึ่งรถไปที่บริษัททันที ที่ออฟฟิศของมู่หวานชิง ปล่อยฉันนะไอ้คนสารเลว มู่หวานชิงพยายามดิ้นรนหนีจากการลวนลามของซุนเลี่ยง ร้องไปก็ไม่มีใครมาช่วยหรอกวันนี้เธอต้องเป็นของฉัน ซุนเลี่ยงผลักเธอลงบนโซฟา ทันใดนั้น เพลง กระจกหน้าต่างห้องทำงานแตกกระจาย ร่างของเฉินผิงอันพุ่งเข้ามาประดุจสายฟ้า เขาคว้าคอซุนเลี่ยงแล้วยกขึ้นลอยเหนือพื้น แกกล้าดียังไงมาแตะต้องคนของฉัน